ตอนแรกผมว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับประวัติของสหรัฐอเมริกา แต่ ไอ้ประวัติของสหรัฐอเมริกามันข้อมูลมันค่อนข้างที่เยอะ แล้วก็ เอ่อ ไม่รู้สิ ผมขี้เกียจทำเพราะว่ามันยาว แต่ของกูเนี่ย วันนี้ผมเลยจะมาพูดถึงเกี่ยวกับประเทศประเทศหนึ่งที่น่าจะมีชื่อเสียงใน The New Order ค่อนข้างเยอะมาก มากๆเลยแหละ ประเทศนั้นก็คือ Ordensstaat Burgund หรือรัฐ เอส เอส แห่งเบอร์กันดีนั่นเอง รัฐ เอส เอส แห่งเบอร์กันดี หรือเรียกง่ายๆว่าเบอร์กันดี เป็นประเทศในยุโรปตะวันตก มีพรมแดนติดกับรัฐฝรั่งเศสทางทิศตะวันตก ติดกับไลฟ์คอมมิสซาเรียตนีเดอร์แลนด์ทางทิศเหนือ และทางตะวันออกติดกับเยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์ และจังหวัดอิตาลี โดยกฎหมายประเทศนี้เป็นส่วนหนึ่งของเยอรมัน แต่ในความเป็นจริงเป็นอิสระจากเยอรมัน เบอร์กันดีได้รับการบริหารโดยกลุ่มชุสตาโฟ ซึ่งเป็นองค์การกำลังกึ่งทหาร โดยมีไฮนริช ฮิมเลอร์เป็นผู้นำ หลักคำสอนทางอุดมการณ์และเศรษฐกิจของเขาเองที่เรียกว่าระบบเบอร์กันดี อุดมการณ์นี้มองว่าลัทธิชาติสังคมนิยมแบบเก่าที่ปฏิบัติในเยอรมันนั้นเสื่อมโทรมและไม่มีประสิทธิภาพ และมองหาการฟื้นฟูโดยอาศัยลัทธิทหารสุดโต่งและลัทธิสปาร์ตัน ประชากรในเบอร์กันดีนั้นอยู่ด้วยความหวาดกลัว กองทัพเบอร์กันดีเป็นหนึ่งในกองทัพที่ดีที่สุดในโลกและรวมเข้ากับชีวิตประจำวันมากที่สุด ว่ากันว่าประเทศนี้มีค่ายแรงงานมากกว่าบ้าน ซึ่งใครก็ตามที่พูดต่อต้านรัฐจะถูกบังคับให้เข้าไปในเบอร์กันดี ซึ่งเป็นสมาชิกของเอไฮสปาร์ค โดยมีสถานะฝ่ายเป็น เอส เอส Ordensstaat แนวคิดเบื้องหลังเกี่ยวกับรัฐ เอส เอส แห่งเบอร์กันดีต้องย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งไฮนริช ฮิมเลอร์เสนอแนวคิดนี้เป็นรัฐต้นแบบที่จุติเป็นนิยามของลัทธิชาติสังคมนิยม โดยให้เหตุผลโดยอ้างว่าราชอาณาจักรเบอร์กันดีเป็นดินแดนของเยอรมัน และขยายดินแดนออกไป ดินแดนของราชวงศ์วาลัวบูกองเป็นของเยอรมัน ข้อเสนอของฮิมเลอร์ไม่ได้รับการยอมรับ และดินแดนฝรั่งเศสและเบลเยียมถูกผนวกเข้ากับเยอรมันโดยตรง หลังจากความพยายามในการรัฐประหาร เอส เอส ในช่วงสงครามรัสเซียตะวันตก ได้มีการให้สัมปทานแก่ฮิมเลอร์เพื่อหลีกเลี่ยงความพยายามในการรัฐประหารอีกครั้ง คือ ดินแดนของไลฟ์คอมมิสซาเรียตเบลเยียมและฝรั่งเศสเหนือ และดินแดนเยอรมันทางตะวันตกของแม่น้ำมอนเซล มอบให้กับไฮนริช ฮิมเลอร์ และก่อตั้งเป็น Ordensstaat ประเทศนี้ก่อตั้งขึ้นเพื่อให้ไฮนริช ฮิมเลอร์มีความสุข หลังจากที่เขาพยายามทำการรัฐประหาร เอส เอส ในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ซึ่งได้รับแรงกระตุ้นจากความไม่มั่นคงภายในประเทศ หลังจากวิกฤตทางเศรษฐกิจของเยอรมัน ความหวังคือการรักษาฮิมเลอร์จากการเมืองของเยอรมัน และปล่อยให้เขาได้มีความสุขกับจินตนาการของเขาเพียงลำพัง ซึ่งเขายอมรับ ประเทศใหม่จะประกอบในพื้นที่เดิมของไรช์คอมมิสซาเรียตเบลเยียมและฝรั่งเศสเหนือ และดินแดนสาธารณรัฐฝรั่งเศสในอดีตส่วนใหญ่ซึ่งเคยมีพรมแดนติดกับเยอรมันและเบลเยียม สำหรับประวัติของเบอร์กันดีก็มีแต่เพียงเท่านี้ ประวัติมันค่อนข้างที่จะสั้นพอสมควร ผมไม่รู้ว่าคุณจะชอบหรือเปล่า แต่ ช่างมันเถอะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ บาย